ข้อ เจ็ด กำหนดให้ชุดรอกดึงน้ำหนัก L ขึ้นจากสภาวะหยุดนิ่ง อ่ะ ตอนแรก L เนี่ยวางอยู่ติดกับพื้น อันนี้เป็นพื้น โดย L อยู่ติดกับพื้นพอดี นี่ครับ ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ที่เวลาหนึ่งปรากฏว่าปลายเชือกที่ดึงขึ้นมีความเร็ว v เท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาที และ L อยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ หก เมตร จงคำนวณ อ่ะพอดึงเชือก v ด้วยความเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที เราได้ระยะ L มา หก เมตร นะจงคำนวณความหนึ่ง ความเร่งของ L ขณะนั้น สอง ความเร็วของ L ขณะนั้น และ สาม ความเร่งของปลายเชือกณขณะนั้น มาดูทีละส่วน เดี๋ยวไฮไลท์แต่ละข้อความไว้นะครับ อันนี้ เขาบอกว่าชุดรอกดึงน้ำหนัก L จากสภาวะหยุดนิ่ง โดยที่ L อยู่ติดกับพื้นพอดี เราก็เขียนไว้แล้ว ว่าตอนแรก L อยู่ติดกับพื้น แล้วก็ เราเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ ตัวนี้ แปลว่าไม่ต้องมีการอินทิเกรตใดๆทั้งสิ้น เพราะความเร่งคงที่ อ่าเขาบอกว่าที่เวลาหนึ่งเนี่ยปลายเชือกที่ดึงขึ้นมีความเร็วเท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาที และ L อยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ หก เมตร อ่ะข้อความนี้เก็บเอาไว้ก่อน เรามาดูที่ตัวรูปภาพ ที่ตัวรูปภาพเราเลือกจุด reference จุดหนึ่ง เป็นจุดที่ไม่มีการเคลื่อนที่เลย ก็จะต้องเป็น ตัวจุดนี้นะเส้นนี้ ลากเส้นไว้ แล้วก็กำหนดให้ตัวนี้เป็นรอก A ตัวนี้เป็นรอก B แล้วก็ตัวนี้เป็นรอก C ตอนนี้เรามีเชือกอยู่ สาม เส้นครับ เป็นเชือกเชือกเส้น แอล หนึ่ง อันนี้เป็นเชือกของ แอล หนึ่ง ส่วนนี้ ต่อมา ตัวนี้เป็นเชือกของ แอล สอง แล้วก็ ตัวนี้เป็นเชือก แอล สาม จากนั้นขีดเส้นมา ขีดเส้นจากดาต้มลงมาหารอก A ตัวนี้กำหนดให้เป็น ตัว วาย เอ นะครับ ขีดเส้นจากจุด reference มาหารอก B อันนี้ให้เป็น วาย บี แล้วก็ขีดเส้นจาก reference มาหารอก C อันนี้ก็เป็น วาย ซี แล้วก็สุดท้ายที่ณจุดเล็กๆตรงนี้ นี่ ขีดเส้นลงมา อันนี้กำหนดให้เป็น y จะเห็นว่าความเร็วณจุดนี้มันมีทิศสวนทางกับเส้นที่เราลาก เดี๋ยวเวลาเราไปแทนในสมการเราต้องแทนเป็นค่าลบนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราก็มาตั้งสมการก่อน เอาสมการ แอล หนึ่ง ก่อน จะได้ว่าสมการ แอล หนึ่ง ของเราจะมีค่าเท่ากับ อ่ะ แอล หนึ่ง ของเราจะมีค่าเท่ากับ วาย เอ บวกกับเส้นแค่นี้ เส้นแค่นี้คือการเอา วาย เอ มาลบ วาย บี จะกลายเป็น วาย เอ บวกกับ วาย เอ ลบ วาย บี แล้วก็บวก C อันนี้เป็น ซี หนึ่ง ยุบรวม แอล หนึ่ง จะเท่ากับ วาย เอ อันนี้เป็น สอง วาย เอ บวกลบ วาย ซี บวกค่าคงที่ ซี หนึ่ง เราดิฟหนึ่งครั้ง L เป็นค่าคงที่ดิฟได้ศูนย์ สอง ดิฟ วาย เอ ได้ วี เอ ลบกับ วาย ซี ได้ วี ซี แล้วก็ค่าคงที่โดนดิฟก็หายไป ตรงนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง เดี๋ยวเขาคำถามเนี่ยเขามีการถามหาความเร่งด้วย แสดงว่าเราต้องมีการดิฟสมการอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เราดิฟ สอง วี เอ จะได้ สอง เอ เอ ลบ วี ซี กลายเป็น เอ ซี อันนี้เป็นสมการที่สอง ต่อมา สมการ แอล สอง ตัวนี้หาได้จากเป็น วาย บี บวกกับเท่านี้ก็คือ วาย บี ลบ วาย ซี แอล สอง เท่ากับ วาย บี บวก วาย บี ลบ วาย ซี ตัวนี้ แอล สอง เราก็จะเท่ากับ อันนี้บวกค่าคงที่ไปด้วย อันนี้ ซี สอง ได้เป็น สอง วาย บี ลบ วาย ซี บวกค่าคงที่ ซี สอง ดิฟสมการนี้หนึ่งครั้ง จะกลายเป็น ศูนย์ เท่ากับ สอง วี บี ลบกับ วี ซี อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ดิฟสมการนี้อีกหนึ่งครั้ง กลายเป็น สอง เอ บี ลบ เอ ซี อันนี้เป็นสมการ อ๋อ มีหนึ่ง สองอันนี้ว่ะ ตรงนี้ให้เป็นสมการที่สาม ตรงนี้ให้เป็นสมการที่สี่ แล้วก็ต่อมาตัวสุดท้ายคือ แอล สาม แอล สาม เนี่ยจะเกิดจาก วาย ซี บวกกับเส้นเท่านี้ก็คือ วาย ซี ลบ y แอล สาม เท่ากับ วาย ซี บวก วาย ซี ลบ y แล้วก็บวก ซี สาม ยุบรวม แอล สาม เท่ากับ สอง วาย ซี ลบ y บวก ซี สาม ดิฟสมการหนึ่งครั้งกลายเป็น ศูนย์ เท่ากับ สอง วี ซี ลบ v อันนี้ให้เป็นสมการที่ห้า ดิฟสมการอีกหนึ่งครั้ง ศูนย์ เท่ากับ สอง เอ ซี ลบ a ตัวนี้ให้เป็นสมการที่หก ทีนี้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะหาความเร่งของ L เราก็เขียนไว้ หนึ่งจุดหนึ่ง หาความเร่งของ L หรือจริงๆแล้วมันก็คือความเร่งของรอก A ใช่ไหม เพราะอันนี้เหมือนเป็นวัตถุชิ้นเดียวกัน ยึดโยงติดไปด้วยกัน A ขึ้นเท่าไหร่ L ก็จะขึ้นตามเท่านั้น เพราะมันเชื่อมกันด้วยเชือกเส้นเดียว เราก็เขียนระบุไว้หน่อยว่าหา เอ แอล หรือถ้าที่เราตั้งสมการมา มันคือ เอ เอ เรามีข้อมูลเรื่องของความเร็วเริ่มต้นเนาะ ความเร็วเริ่มต้นคือเป็นศูนย์ใช่ไหม ตรงนี้ที่เขาบอกสภาวะหยุดนิ่ง แสดงว่าความเร็วต้นของเรา วี ศูนย์ นะ วี ศูนย์ เท่ากับศูนย์ มันเป็น วี ศูนย์ ของอ่ะ วี ศูนย์ ของก้อน L ก็ได้ ตัวนี้ หรือก็คือ วี ศูนย์ ของ A มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็มีข้อมูลของระยะทางมีข้อมูลของ v ปลาย แล้วก็ ระยะทาง L ดังนั้น เราไม่มีข้อมูลของเวลา เราก็จะใช้สูตร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส ก็ใช้จาก วี เอ กำลังสอง เท่ากับ v ศูนย์ของ a ยกกำลังสอง บวก สอง ความเร่ง a คูณกับระยะ a ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ตัวนี้เรายังไม่มีค่าก็เป็น วี เอ กำลังสองเท่ากับ <coughs> ตัวนี้เป็นศูนย์ มันเริ่มจากหยุดนิ่ง บวกกับ สอง เอ ความเร่งของ A คูณกับ ระยะเวลาที่ใช้คือหกวิ ตอนนี้เรา เราก็จะติดตัวนี้ไว้ โจทย์ถามหาความเร่งแปลว่า เราต้องไปหาความเร็ว ของ วี เอ มาก่อนเราต้องไปหา วี เอ ณ เวลาเป็นหกวิมาก่อนนะครับข้อนี้ย้อนกลับไปดูคำถามคำถามเนี่ยข้อ หนึ่งจุดสอง ควรจะขึ้นก่อนเนาะเพราะว่าข้อ หนึ่งจุดสอง เขาถามความเร็วของ L ณ ขณะนั้นก็คือความเร็วของก้อน A เนี่ย ดังนั้นเราก็เขียนเอาไว้ว่า เราต้องไปทำข้อ หนึ่งจุดสอง ก่อน ทำข้อ หนึ่งจุดสอง ก่อน ก็วกกลับมาทำข้อ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เราจะหา วี แอล หรือก็คือตัว วี เอ นั่นเอง ตัวนี้จากสมการที่หนึ่งนะ จากสมการที่หนึ่ง ก็คือตัว ศูนย์ เท่ากับ สอง วี เอ ลบ วี บี อ่ะเรามีข้อมูลตรงนี้ หรือถ้าเราเขียนอีกแบบก็จะเป็น ย้ายข้างย้ายข้าง วี บี มาก็จะกลายเป็น สอง วี เอ เท่ากับ วี บี เดี๋ยวเราจะ เราจะต้องมีการ หาค่าตอนนี้โจทย์ระบุความเร็วนะตรงนี้มาโจทย์ระบุความเร็วนะตรงนี้มาให้ แต่เราจะต้องไล่มาเรื่อยๆ จนมาหาความเร็วที่ก้อน A ได้ โดยใช้สมการเหล่านี้ นี่เดี๋ยวเราจะต้องโซห้า หกมาก่อนอ่ะโซสมการที่ห้ามาก่อนเพราะเรารู้ข้อมูลค่านี้ใช่ไหมเราจะได้ วี ซี มาเอา วี ซี มายัดในนี้เราก็จะโซสมการที่สามได้ วี บี เอา วี บี มา เดี๋ยวนะขอดูอีกทีหนึ่งอ๋อ วี ซี อ่ะโซโซเราได้ วี ซี ออกมาแล้ว แล้วเราก็ อ๋อ อันนี้พี่เขียนผิด มันเป็น วาย บี นี่หว่า โอ้โห ผิดตั้งแต่ต้นคลิปเลย อันนี้ วาย บี วี บี เอ บี นะพอเราโซมาเสร็จเราก็จะได้ เอ บี ออกมา เอา เอ บี มาแทน เอา วี บี มาออกมา แล้วก็เอา วี บี มาแทนตัวนี้ ก็จะได้ วี เอ ออกมาทีหลัง อ่า นี่คือจากสมการที่หนึ่ง แล้วก็เราก็ไปดูจากสมการที่สอง ที่สาม ที่สาม จากสมการที่สาม สมการที่สามเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงระหว่าง วี บี กับ วี ซี อยู่ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ เท่ากับ สอง วี บี ลบ วี ซี ศูนย์ เท่ากับ สอง วี บี ลบ วี ซี เราถ้าเราย้ายข้างเราจะกลายเป็น สอง วี บี เท่ากับ วี ซี แล้วก็จากสมการที่ห้า สมการที่ห้าเรา ศูนย์ เท่ากับ สอง วี ซี ลบ วี ศูนย์ เท่ากับ สอง วี ซี ลบ วี ดังนั้น สอง วี ซี ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ V ธรรมดาแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็กำหนดให้เป็นสมการที่ เจ็ด แปด เก้า อันนี้ เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า เรามีค่าความเร็วมาให้แล้วคือ สี่ เมตรต่อวินาที เมื่อ v เท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาที จากสมการที่ห้า เราจะได้ว่า สอง วี ซี มีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้น วี ซี มีค่า อ่ะ โทษทีนะ อันนี้ เวลาเราจะแทนค่าลงใน v จะแทนค่าลงใน v เราจะต้องดูทิศทางก่อน ก็คือตัวเนี้ย y มันชี้ลง แต่ว่า v ตรงณจุดนี้มันชี้ขึ้น แสดงว่าเวลาเราเอามาแทนค่าในสมการเราจะต้องแทนด้วยค่าที่เป็นติดลบ ก็ใส่ไว้เลยว่า สอง วี ซี เท่ากับ ลบ สี่ ดังนั้น วี ซี ของเรามีค่าเท่ากับ ลบ สอง เมตรต่อวินาที หรือจริงๆแล้ว วี ซี ของเรามันคือ สอง เมตรต่อวินาที ในทิศชี้ขึ้นนะ ซึ่งมันก็ make sense เนาะจริงๆดึงรอกแล้วมันควรจะต้องชี้ขึ้น อันนี้เรากำหนดให้ วาย ซี มันลง แต่ว่าจริงๆแล้วพอรอกมันโดนดึงรอกมันต้องขึ้น ดังนั้นความเร็วของรอกมันสวนทางกับ y มันก็ติดลบ นี่แล้วเราก็แก้ไขทิศให้มัน แล้วก็จากสมการที่สามนะจากสมการที่สามเราก็จะได้ว่า สอง วี บี เท่ากับ <coughs> วี ซี ตัวเนี้ยเวลาเราแทนค่า เราต้องเอาค่าเดิมก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางมาแทนอ่ะอย่างเช่นค่านี้ อันนี้เป็นค่าก่อนเปลี่ยนทิศทาง เอาค่านี้มาแทน ให้จำไว้ว่าเอาค่าก่อนที่ว่าจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางเนี่ยมาแทนนะครับ ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นลบสองดังนั้น วี บี ของเราจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งเมตรต่อวินาที ถ้าแก้ไขทิศทาง วี บี คือ หนึ่ง เมตรต่อวินาที ในทิศชี้ขึ้น คือที่จริงๆไม่ต้องจำก็ได้ แค่เข้าใจ เข้าใจก็พอ วี ซี มันคือ สอง เมตรต่อวินาทีทิศชี้ขึ้น อ่า ณ จุด C ตอนเนี้ย วี ซี มันชี้ขึ้น ถ้าตรงนี้มันชี้ขึ้น แสดงว่าเวลาเราเอามาแทนค่าในสมการ มันก็จะต้องเป็นค่าติดลบ เพราะมันสวนทางกับค่า วาย ซี ดังนั้นให้เราเอาค่าเนี้ยมาแทนได้เลย โอเคนะครับ หรือจะเอาค่านี้มาแทนก็ได้อะเอาค่านี้มาแทนก็ได้ แล้วเราก็จะเห็นว่า อ๋อ ค่านี้ทิศทางมันชี้ขึ้น แสดงว่ายังไงก็ต้องใส่ลบสองอยู่ดีนะครับ ก็คิดซะว่าเราคิดได้เท่าไหร่ ก่อนจะเริ่มแก้ไขทิศทาง เราเอามาแทนในสมการเลย จบ ต่อมา อันนี้มันไม่ใช่จากห้าจากสาม เออขอแก้ไข ตรงนี้เขียนนี้ไม่ดี เอางี้ดีกว่า อันนี้มันมาจากสมการที่เก้า อันนี้มาจากสมการที่แปด แล้วก็จากสมการที่เจ็ด ตัวนี้ สอง วี เอ เท่ากับ วี บี จากสมการที่เจ็ด สอง วี เอ เท่ากับ วี บี เราจะได้ว่า สอง วี เอ เท่ากับ ถ้าเอาข้างบนมาแทนก็แทนด้วยลบหนึ่งเลย แต่ถ้าจะเอาข้างล่างมาแทนก็ต้องคิดว่า อ๋อ อันนี้ชี้ขึ้น ในขณะที่ วาย บี มันชี้ลง แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องติดลบ ก็ใส่เป็นลบหนึ่ง วี เอ ของเราจะมีค่าเท่ากับ ลบสอง เมตรต่อวินาที หรือถ้าแก้ไขให้ถูก วี เอ ทิศของเราจะมีค่าเท่ากับ สอง เมตรต่อวินาที ในทิศชี้ขึ้น นะอันนี้เป็นคำตอบ ของข้อ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เนาะต้องย้ายไปหารสิ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า นะลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ แก้ไขเป็น ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที อันนี้ก็เป็นคำตอบ จากนั้นเราก็จะสามารถกลับไปทำข้อเดิมได้ คือข้อนี้ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า เจ้าตัว วี เอ กำลังสองก็คือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองเท่ากับอ่ะพอเอาค่าเดี๋ยวนี้ มาแทนในสมการ ไม่ต้องไปคิดเรื่องบวกลบแล้ว ให้เอาค่าบวกมาแทนเลย เพราะว่า ตอนนี้ มันกำลังจะขึ้นใช่ไหมระยะทางมันก็ขึ้นเนาะมันไปทางทิศเดียวกัน ก็เลยเป็นบวก เอาค่าบวกมาแทนได้เลย ศูนย์จุดห้า กำลังสองเท่ากับ ศูนย์ บวก สอง เอ หก คูณกับ หก วินาที ก็กด เครื่องคิดเลขแก้สมการมา จะได้เป็น ความเร่งที่จุด A มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์แปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อันนี้ มีทิศชี้ขึ้น ทีนี้ข้อ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม เขาถามหาความเร่งของปลายเชือก ขณะนั้น อ๋อ เดี๋ยวบอกนิดนึง ตอนนี้เราจะเห็นว่าสมการเนี่ย เราดูได้ไงว่าความเร่งมีทิศชี้ขึ้น ก็เพราะว่าความเร่งออกมาได้ค่าเป็นบวก ตอนแรกเนี่ย ณ ตรงนี้ ณ ตรงนี้ วัตถุมันขึ้นไปได้ระดับหนึ่งใช่ไหม มันขึ้นไปด้วย วี เอ แล้วก็ อันนี้คือ ระยะทาง เอส เอ จำที่เราคุยกันครั้งนั้นได้ไหม การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง หรือว่าแนวเส้นตรงอะไรก็ตาม ถ้าเกิดว่า เรามีความเร็วนะ สมมุติเรามีความเร็วต้น อ่ะ มันอาจจะออกตัวด้วยความเร็วต้น ไม่มีหรอก มันอาจจะออกด้วยความอะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะเห็นว่าค่าที่ได้เนี่ย ที่เราเอามาใช้อ่ะ เป็นค่าบวกหมดเลย วี เอ ก็เป็นค่าบวก เอส เอ ก็เป็นค่าบวก แล้วเราก็ได้ค่าความเร่ง ที่มันเป็นค่าบวกออกมาด้วย แสดงว่าพวกเนี้ยทิศทางเดียวกันหมดเลย เพราะถ้าความเร่งติดลบเมื่อไหร่แสดงว่า ทิศทางเนี่ยมันต้องตรงกันข้ามแล้ว โอเคนะครับ ข้อนี้อันนี้พูดให้ฟัง ข้อ หนึ่งจุดสาม ความเร่งของปลายเชือกณขณะนั้น อันนี้ก็เราก็ไปไล่มาเลย ตอนนี้เรามีข้อมูลอะไร เรามีข้อมูลความเร่งณจุด A เดี๋ยวเราจะผันกลับไปหาความเร่งตรงนี้ นี่นะครับ เรามีความเร่งที่ณตรงนี้แล้ว เราจะผันกลับไปหาดังนั้นเราจะใช้สมการที่ที่สองก่อนได้ไหมอ๋อใช้สมการที่ที่สองก่อนก็ได้ ดังนั้นเราก็อาจจะเขียนว่าจากสมการที่สอง สอง เอ เอ ลบ เอ บี ตัวนี้ จากสมการที่สอง หรือเอาเขียนนี้ดีกว่า เราไล่มาดีกว่า ไล่มาเรื่อยๆ เราจะไล่จากสมการที่หกมาก่อน จากสมการที่หก จากสมการที่หก ตรงนี้ ศูนย์ เท่ากับ สอง เอ ซี ลบ A นะ ถ้าเราเขียนใหม่เราจะได้เป็น สอง เอ ซี เท่ากับ A แล้วเราก็มี อันนี้เป็นสมการที่เท่าไหร่นะ มีเก้าสมการแล้ว ใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้เป็นสมการที่สิบ จากต่อมาเป็นสมการที่สี่ โดดไปเป็นสมการสี่ จากสมการที่สี่ ตัวนี้ ศูนย์ เท่ากับ สอง เอ บี ลบ เอ ซี เราก็จะได้ว่า สอง เอ บี มีค่าเท่ากับ เอ ซี อันนี้เป็นสมการที่ สิบเอ็ด แล้วก็จากสมการที่สอง ศูนย์ เท่ากับ สอง เอ เอ ลบ เอ บี จากสมการที่สอง ศูนย์ เท่ากับ สอง เอ เอ ลบ เอ บี เขียนอีกแบบได้เป็น สอง เอ เอ เท่ากับ เอ บี อันนี้เป็นสมการที่ สิบสอง เดี๋ยวเราจะไล่กลับมา อืม เราก็ จากสมการที่ สิบสอง เราก็จะได้ว่าความเร่งของ A คือค่า ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองในทิศชี้ขึ้น มันตรงกันข้ามกับ วาย เอ ดังนั้นตัวนี้เวลามาแทนค่าจะต้องแทนค่าด้วยตัวติดลบ กลายเป็น สอง คูณกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์แปด เท่ากับ เอ บี อันนี้คือขี้เกียจคิดเลขนะ เราก็ได้ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็ได้ เอ บี มาแล้วเนาะ เราก็จะไปคิดต่อจากสมการที่ สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สอง คูณกับ เอ บี ก็คือก้อนนี้ หาก้อนข้างบนเนาะ ก้อนข้างบนคือ สอง คูณกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์แปด ก็คือเอาตัวเลขก้อนนี้นับทั้งก้อนเลย ทั้งหมดนี้ เอาไปแทนในนี้ อ่ะ ก็จะมี สอง อยู่ข้างนอก แล้วก็ข้างในก็เป็น เอ บี จับเท่ากับตัวนี้ได้เป็น เอ ซี แล้วเราก็จะเอา เอ ซี ไปยัดลงในนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคิดเลขทีเดียวเลย จากสมการที่ สิบ อ่า เราก็จะได้ว่า สอง เอ ซี เอ ซี ก็คือเอาทั้งก้อนนี้ไปยัดใน เอ ซี จะกลายเป็น ในวงเล็บก็คือ สอง คูณกับ สอง แล้วก็คูณกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์แปด เท่ากับ A กดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้ A เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกสี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หรือก็คือความเร่งเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกสี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองในทิศชี้ขึ้น อันนี้ก็เป็นคำตอบสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ